โอเคเอาตามนี้นะ
อืม ค่ะอ่ะ สายต่อไปค่ะ คุณเทพไทยนะคะ จากปทุมธานีอยู่ในสาย สวัสดีค่ะ คุณเทพไทยคะ
จ้าสวัสดีจ้าคุณจิมมี่คุณถนอมจ้า
จ้า วันนี้ถามเรื่องอะไรเชิญค่ะ
เรื่องเรื่องพี่สาวโดนทุบบ้านนะจ้าที่นครพนม
อ๋อ
เอาใครมาทุบบ้านล่ะใครมาทุบบ้านเราล่ะ
อืม ก็เราไม่รู้จักนะจ้ะ
เอ้า
เขาเขาบอกว่าเขาเป็นที่ของเขาสมัยแปดสิบปีที่แล้วอ่ะเขาเคยเอารางวัดมาวัดเขาบอกว่ามีเนื้อที่อยู่ประมาณห้าไร่อะไรเนี่ยชาวบ้านเขาก็วัดหมดเลยไอ้หมู่บ้านนั่นน่ะห้าไร่แต่ทีนี้ว่าช่วงที่วัดนะพี่สาวเขาไม่อยู่อ่ะจ้ะ
เดี๋ยวนะเป็น เดี๋ยวถามผมตอบที่ผมถามนะเป็นบ้านพี่สาวที่นครพนมอยู่อำเภออะไรครับ
จ้า อำเภอเมืองจ้า
อำเภอเมืองนครพนมนะ เอ่อ
จ้า
ไปอาศัยอยู่ในที่ดินของคนอื่นใช่ไหมถ้าฟังดูตามนี้ใช่ไหมครับ
จ้า
ใช่ไหมถูกต้องนะ
มันมันเป็นที่ดินของอะไรอ่ะ ที่ว่างเปล่าอ่ะจ้ะตั้งตั้งที่แรกอ่ะ
อ่าเอาละเอาเอาเถอะ
มันมีมัน พ่อแม่ก็ซื้อต่อจากอีกคนหนึ่งมา
เอาไปซื้อต่อแล้ว
ที่แรกเลยอ่ะ
แล้วต่อมามีคนมาอ้างว่าเป็นเจ้าของใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
เอาคนมารังวัดเอาเจ้าหน้าที่มารังวัดเหรอ
จ้ะ จ้าเอารางวัดมาวัดเขาบอกว่าสี่ห้าไร่นะหมด
แล้วพอมาวัด พอมารังวัดปั๊บเนี่ยปรากฏว่าก็มาติดที่เราอยู่ปรากฏตอนนั้นเจ้าของบ้านไม่อยู่บ้าน
จ้ะ ใช่จ้ะ
ยุ่งแล้วทีเนี้ย
อืม
อันนี้เหตุเกิดเมื่อไหร่เนี่ยที่เขามารังวัดแล้วไม่อยู่เนี่ย
อืม
เกิดนานยังคะ
ก็ประมาณกลางปีที่แล้วอ่ะจ้ะ
โอ
อื้ มกลางปี
ยกลางปีที่แล้วแล้วตอนนี้บ้าน
กี่เดือนแล้วเนี่ย
อืม
เขารื้อไปหมดแล้วใช่ไหม
เขาเขาทุบเลยอ่ะจ้ะทุบหมดเลยไม่เหลือซากเลย
อืม
อื
อืม
แสดงว่าไม่ได้แจ้งเราก่อนเลยอ่ะ
ม ทีนี้มันผ่านมาแล้วตั้งกลางปีแล้วนะครับหกเจ็ดเดือนแล้วถ้า
อ่า ค่ะ
ก็ก็แจ้งผู้หมวดผู้หมวดเขาแล้วก็ให้ผู้หมวดเขาดำเนินการก็ประมาณสักสี่เดือนพอเดือนที่ห้าก็เลย
งั้นนะ เอาวัด เอาว่าไปแจ้งความที่โรงพักแล้วใช่ป่ะแจ้งความแล้วใช่ไหม
โทรแจ้งรายการ ใช่จ้ะ
แจ้งความที่โรงพักก็ถ้าแจ้งความแล้วก็
แจ้งความตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาก็ทุบวันที่หนึ่งตุลานะจ๊ะ
อ๋อถ้าแจ้งความแล้วก็ตำรวจต้องสืบสวนสอบสวนนะครับ
อืม
จ้ะ
เขา
จ้าทีนี้ว่า
หนึ่ง
อืม
เอาถามสิ
ทีนี้ว่าไอ้ไอ้แจ้งความแล้วเขาไอ้เอกสารเรามันไม่ไม่มีอะไรอ่ะแต่มันไม่พร้อมอ่ะมันมีแต่ทะเบียนบ้าน
ไม่เป็นไรหรอกคุณจะถามว่าไงที่โทรมาครับเอาคำถามเลยครับ
อืม
อืม ก็ อยากจะถามว่าที่ตรงที่เราอยู่นะมันมันมีสิทธิ์เรามีสิทธิ์อะไรได้ไหมสิทธิ์สิทธิ์ตามโฉนดอะไรได้ไหม
จะถามว่าอย่างไรครับถามว่า คุณเทพไทยครับฟังฟังอย่างเดียวเลยนะทีนี้นะ
จ้ะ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 
เออเข้าใจก็บอกว่าค่ะถ้าไม่เข้าใจก็เดี๋ยวให้ถามเพิ่มได้นะครับ
จ้ะจ้ะ
เออเราปลูกสร้างบ้านอยู่ในที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ใครก็ไม่รู้แหละเราบอกว่าเป็นที่ว่างเราไปปลูกสร้างบ้านอยู่ต่อมามีผู้แสดงความเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็มารื้อทุบบ้านเราทิ้งเราก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีแน่นอนอ่ะข้อหานี้คือทำให้เสียทรัพย์แน่นอนมีโทษจำคุกทำให้เสียทรัพย์
ใช่ อืม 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 ใช่จ้ะ จ้ะ
เมื่อแจ้งความไว้แล้วเนี่ยให้ไปติดตามเรื่องที่โรงพักโรงพักอะไรอะครับ
จ้ะ นครพนมมาจ้ะ
โรงพักนครพนม
จ้ะ
ประเด็นก็คือว่า ต่อให้เขาเป็นเจ้าของจริง แต่เขาก็ไม่มีสิทธิ์มาทุบบ้านใครทิ้ง
อืม
ถ้าเขาจะทำถ้าเขาจะใช้สิทธิ์ได้ตามกฎหมายเขาใช้สิทธิ์ในการฟ้องขับไล่ถ้าเขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่แท้จริง
ก็นั่นน่ะสิก็ยังงง
อืม
เขาต้องฟ้องขับไล่
เขา
เดี๋ยวคุณฟังก่อนนะเทพไทยเทพไทยพยายามฟัง
อืม
อืม
มากกว่าที่จะสอดแทรกมาแบบคุณไม่ได้ฟังว่าผมพูดอะไรเนาะ
ฟังก่อนนะคะ
จ้าจ้าจ้า
ผมจะพูดให้คุณเป็นเรื่องเป็นประเด็นเนี่ยคุณฟังแล้วไงเมื่อกี้คุณก็
อืม
หนึ่งทำให้เสียทรัพย์ถูกไหม
อืม
สองเมื่อทำให้เสียทรัพย์แล้วเนี่ยเราแจ้งความแล้วใช่หรือเปล่าครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องไปตามคดี ว่าตำรวจทำคดีไปถึงไหนแล้ว เรียกค่าเสียหายด้วยมีโทษอาญาด้วยนะทำให้เสียทรัพย์เนี่ย
จ้ะ
ส่วนเขาจะมา
จ้ะ
ไล่เราออกไปเนี่ยเขาต้องไปแจ้งความข้อหาบุกรุกโน่นน่ะ
มาทุบอืม
เขาเขาไปแจ้งแล้ว
ต้องขับไล่ฟ้อง
หรือหรือฟ้องขับไล่เนาะเออนี่ไงก็ไม่เป็นไรไงแต่เราถามว่าเราอยู่มาแล้วกี่ปีอ่ะในที่ดินแปลงเนี้ย
เขาเขาหาว่าเราบุกรุก จ้ะ สามสิบหกปีอะจ้ะ
สามสิบหกปีถ้าเราสู้เนี่ยเราก็สามารถครอบครองปรปักษ์ได้อยู่แล้ว
อืม
เพราะเราสู้แสดงความเป็นเจ้าของ
อืมเราเราไม่มีเงินไปสู้เขานี่ไม่มีเงินจ้างทนายอะจ้ะ
คือมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มีเงินจ้างทนายหรือไม่มีอ่ะตอนนี้เรื่องที่มันจะต้องแก้ก็คือนี่แหละปัญหาว่าตำรวจสอบไปถึงไหนแล้ว
อืม อืม
ไม่ใช่ตำรวจสอบข้างเดียวว่ามาฟ้องไล่ที่เราแล้วมาดำเนินคดีกับเราแต่เพียงเดียวตำรวจก็ต้องสอบสวนว่าเขาอยู่ตรงนี้มากี่ปี
ค่ะ
นะครับมีบ้านเลขที่ด้วยใช่ไหม
อืม อ่า
เออมันก็สามารถพิสูจน์ได้เพราะฉะนั้นจะผิดจะถูกยังไงเนี่ยต่อให้เราอยู่ในที่ดินของเขาแต่เขาก็ไม่มีสิทธิ์จะมาทุบบ้านเราเขามีหน้าที่จะฟ้องขับไล่เราว่าไปตามกฎหมายศาลตัดสินโน่นน่ะ
อืม
คุณเทพไทยคุณบอกให้พี่สาวคุณไปพบอัยการจังหวัด
อืม
นครพนม
ที่นครพนม
ค่ะ
ต้องต้องไปเลยเหรอ
ต้องไปสิครับไม่
ไปไปพบเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับไม่ไปแล้วคุณจะทำไงอ่ะคุณเมื่อกี้พูดออกมาแล้วว่าไม่มีเงินจ้างทนาย
อืม อืม
อืม สะดวกจดเบอร์ไหม
อืม
ก็ต้องใช้ท่านอัยการช่วยอะครับ
คะ
อืม
นะให้พี่สาวคุณไปพบ
ถึงจะได้ที่คืนเนาะ
ฟัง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 ให้พี่สาวคุณไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดนครพนม
จ้ะ อืม
นะครับก่อนไปโทรศัพท์ไปก่อนปากกามีกระดาษจดไหมตอนนี้มีไหมครับ
จ้ะจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ารีบหามาเลยครับ
ค่ะ ก็อยู่ในอำเภอเมืองเหมือนกันเลยนะสะดวก
เออต้องไปให้อัยการเขา
จ้ะแป๊บนึง
ดูรายละเอียดให้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปตามเรื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาเบอร์โทรศัพท์นะ
ปากกาปากกาเดี๋ยวแป๊บ เอามาจดเบอร์โทรศัพท์หน่อยลูก เดี๋ยวนะแป๊บนึง จดอ่ะอ่ะบอกเลยจ้า
ศูนย์สี่สอง
ศูนย์สี่สอง
ห้าหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งห้า
หกหนึ่งหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่ง
อ่าคุณให้พี่สาวโทรไปนัดทางอัยการก่อนนะครับอัยการก็จะนัดคุณนะครับพร้อมเอกสารที่จะเอาไปแสดงให้กับอัยการดูแล้วก็จะเชิญคู่กรณีเนี่ยไปเจรจากัน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้ยังเจรจากันได้ยัง
อืม
อืม
เจรจากันได้ ใครมีสิทธิ์อะไรใครไม่มีสิทธิ์อะไรสิทธิ์อยู่อาศัยเขามีสิทธิ์อะไร
อ๋อ อย่างนี้เราไม่ต้องไปสถานีตำรวจเลยใช่ไหม
นะครับ ไปพบอัยการก่อนครับ
เดี๋ยวท่านจะแนะนำนะคะ
จ้าจ้าจ้า
อืมใช้วิธีการโทรก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะโทรไปก่อนเดี๋ยวท่านจะประสานท่านประสานเองแหละแล้วท่านจะตอบกลับมานะ
อืม
จ้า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 
โอเคไหมเข้าใจไหมครับ
จ้าจ้าที่จริงที่จริงเรื่องที่จริงก็อยากให้มันจบจบไปเลยพี่สาวก็
ไม่จบง่ายแล้วครับเรื่องนี้ไม่จบง่ายแล้วครับ
ยังว่าไม่ค่อยมีเงินมีทองกลับ
ไม่จบง่ายเรื่องนี้ยกจะจบต่อเมื่อคุณยอมเขาอะ
นะ เหรอ
อืม
และยอมรื้อถอนออกไปยอมเลิกแจ้งความกับเขาอันนั้นจบ
อืม
ค่ะ
อย่างนี้จบ
เออแต่ทีนี้ว่ายกแจ้งความถ้าเขาจ่ายตังค์ถ้าถ้าเขาจ่ายตังค์เรามาเรายอมยอมยอมถอนแจ้งความมันจะจบไหม
ได้ถอนได้ครับ
อืมเจรจากันนะ
อ่าอย่าง
อ๋อนั่น
ค่ะ
นี้ได้ใช่
ต้องการอย่างนั้นแหละว่าพี่สาวเขาไปลำบากเราก็ไปลำบากด้วย
อืม
อืม
ต้อง
เอา
ค่ะ
ต้องดูแลคนป่วยไงคนป่วยติดเตียงอ่ะ
ไปพบ เอาละถ้าถ้าเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วก็จำเป็นนะเรื่องเหตุอื่นมาเป็น
อืม
จ้า
ข้ออ้างปัญหามันก็แก้ไม่ได้นะ
นะคะ
เรื่องมันต้องแก้นะครับ
อ่าคือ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 ความต้องการก็คืออยากให้ยอมถอนแจ้งความอะจะให้ให้เขามาเสียค่าเสียหายอะจ้ะ
จ้าเดี๋ยวติดต่อ
แล้วเขาจะยอมเลยเอาไปพบอัยการแล้วกันตามที่บอกอืมเอาตามนี้ครับ
ไม่รู้สิ ให้ให้พี่ถนอมช่วยเคลียร์ให้หน่อยได้ไหมเป้าจ้ะ
เคลียร์ให้ยังไงล่ะผมต้องให้อัยการทำงานไงครับคุณเทพไทย
อืม เราแนะนำไปแล้วนะคะ
อืม
นะคะ
เออ
ลองทำตามวิธีนี้นะ
อัยการเขามีหน้าที่
อืม
อ๋อ
เขาจะช่วยตามนี้ครับโทรไปหาอัยการ
ค่ะ
เดี๋ยวผมโทรไปเองเขาตีหัวผมเทพไทยช่วยได้เหรอ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> นะคะ
เออมันไม่ได้มี
จ้ะ
จ้ะแล้วต้องเดินเดินการเองเนาะ
หน้าที่นะอัยการเขามีหน้าที่ใช่ครับเอาตามที่บอกครับสวัสดีครับ
อืมค่ะ สวัสดีค่ะ